เรื่องต่อไปเลยดีกว่าครับสายต่อไปจะเป็นสายของคุณต่อครับคุณต่อปัจจุบันนี้อายุสามสิบสามปี เรื่องที่คุณต่อบอกว่าเกิดขึ้น ในจังหวัดตากครับตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าขอไปด้วยคน จะได้เพิ่มความต่อเนื่องไปนะครับ ส่วนทีนี้เราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆจนถึงตีสามกันเหมือนเช่นเคย และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณต่อได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณต่อ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณต่อได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ครับผมคุณต่อตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ครับอยู่บางนาครับผม
อยู่แถวแถวบางนานะฮะแล้วตอนนี้ฟัง The Ghost Radio สดๆอยู่หรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
ฟังสดอยู่ผ่านทางช่องทางไหนครับ
อินเทอร์เน็ตครับผม
ทางเว็บไซต์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าสัญญาณชัดเจนดีนะครับ
สัญญาณชัดเจนดีครับ
อ่ามาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไปเกิดขึ้นในจังหวัดตาก
ใช่ครับเป็นระหว่างทางดีกว่าครับผม
เกิดขึ้น ระหว่างทางด้วยเกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ใช่ครับ ประมาณสี่ถึงห้าปีครับ
สี่ถึงห้าปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับที่บอกว่าเป็นเรื่องการขอไปด้วยคนฮะเชิญเลยฮะ
คือช่วงนั้นนะครับน้องชายผมเนี่ยเขาจะมีเลิกไปบวช
ครับ
ครับผมคือเราก็เลยไปหาวัดที่ว่าที่มันสงบสงบจะได้บวชแบบจริงจังสักทีแล้ววัดกรุงเทพอาจจะมีความวุ่นวายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เลยไปหาวัดกันก็แถวจังหวัดตากจะเป็นพวกวัดถ้ำวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่แล้วก็ติดต่อไปทางวัดแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็เลยต้องออกเดินทางกัน
อืม
ซึ่งออกเดินทางเนี่ยเราจะออกเดินทางกันเป็นขบวน
ครับ
ซึ่งซึ่งผมกับน้องชายเนี่ยที่คนจะบวชเนี่ยจะไปกันก่อน
อืม
พร้อมสัมภาระบางส่วนคือผมไปเนี่ยจะเป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับ
ครับ
ใช่แล้วมีสัมภาระอยู่ด้านหลังแล้วผมกับน้องชายไปกันก่อน ออกกันประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
อือฮึ
เพื่อว่าจะไปถึงที่นู่นเช้า
ครับ
ครับเพื่อได้จัดแจงเตรียมของแล้วทางพ่อแม่ผมญาติต่างๆเนี่ยเขาจะขับกันไปตอนช่วงเช้าอีกทีถึงนู่นก็ บ่ายๆเที่ยงๆเงี้ยครับ
อืม
ใช่ทีนี้น้องผมเนี่ยเป็นโรคกลัวผีขี้กลัว
ครับ ครับ
ผมก็เป็นคนชอบแกล้งน้องอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยโอเล่าเรื่องผีสารพัดเลย
ครับ
ว่าเออเฮ้ยบวชใหม่ๆรู้เปล่าเคยฟังเปล่าผีเยอะแยะเลยเจอกัน
<laughs> บิวบิว
ไม่รู้ตั้งกี่คน
อืม
บิ้วบิ้วครับแล้วระหว่างทางก็มืดมากเลยรู้สึก
อืม
ระหว่างทางวันนั้นน่าจะอยู่แถวกำแพงเพชรนะ
ครับ
ใช่ขี่ไปเรื่อยผ่านพวกกำแพงเพชรผ่านสิงห์บุรีแล้วเข้าตากเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเออผมก็ พูดไปก็เพลินๆเรื่อยครับเขาแกล้งน้องน้องก็กลัวผมก็ไม่สนใจผมก็แกล้งเรื่อยๆจังหวะแกล้งอยู่เนี่ยอยู่ดีก็มีเด็กวิ่งออกมาจากเกาะกลางมาตัดหน้ารถผม
ครับ อืม ฮะ
ตอนนั้นผมเหยียบมาประมาณร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
อืม
ชนเต็มๆเลย
ครับ
ชนดังตุ๊บ
อืม
น้องผมก็ตกใจผมเนี่ยคนขับตกใจที่สุดเลย
อือฮึ
ผมก็ดึ้งอยู่ในรถสักพักหนึ่ง ผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกจนพอตั้งสติได้ก็เลยคว้าไฟไฟฉายในรถเนี่ยเพื่อจะไปดู
ครับ
แล้วพอตรงนั้นมันมืดมากเลยไฟสองทางก็ไม่มี
อือฮึ
ระหว่างส่องผมก็ส่องส่องไปหาเด็กเด็กเป็นอะไรหรือเปล่าว่าทั้งหน้ารถท้ายรถหลังรถ
ครับ อืม
ก็ไม่มีนะครับผมเลยไปส่องอยู่ใต้ท้องรถ
ฮะ อาๆ
ผมไปเจอเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง
หือ
อืมเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งครับ
ฮะ
ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่าจะสูงราวๆสัก ราวๆสักหกสิบเซน
อุ้ย
ประมาณฟุตฟุตกว่าๆครับ
ครับ
ใช่มันจะเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ว่าพอเอานอนลงปุ๊บแล้วมันจะหลับตา
อา อานึกภาพออกนึกภาพออกเออ
พอตั้งแล้วก็ลืมตาแล้วหัวจะโล้น
เออโอ้ไม่มีผมด้วยเหรอฮะ
ๆคือมันมันมีผมแต่มันเป็นผมแบบเหมือนผมแบบเป็นนูนๆขึ้นมาไม่ใช่แบบเป็นผมเป็นเส้นนะครับ
อาๆๆๆ
อ่าเป็นผมเหมือนแบบปั๊มนูนขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออมาจากไหนอะ
ผมก็ไม่รู้แล้วชุดก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับเป็นชุดแบบสีฟ้าๆเขอะๆเหมือนเลอะมานานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
มันอยู่ใต้ท้องรถผมผมก็โล่งใจมากเลยว่าเอ้ยผมไม่ได้ชนเด็กว่ะผมคงจะตาฝาด
อืม อืม ฮะ
แต่ผมมันน้องน้องชายผมมันก็ยืนยันว่าผมเขาเห็นเป็นเด็กจริงๆผมก็ผมก็เป็นเด็กนะ
เขาวิ่งมาจากทางทางซ้ายมือข้างทางเรา
ขวามือครับ
อ๋อขวามือด้วยเหรอฮะ
ใช่เกาะกลางเลย
อุ้ย เออ
แต่คือเกาะกลางมันจะเป็นต้นไม้ขึ้นนะครับ
อะฮะๆ
ใช่ซึ่งผมเห็นอยู่ดีก็โผล่มาจากพุ่มไม้แล้วให้ผมชนเต็มๆเลย
เออ
พอหลังจากผมเออผมก็รู้สึกโล่งใจนะว่าเออเพราะผมไม่ได้ชนเด็ก
ครับ
ผมก็มือไม้มันก็สั่นนะครับผมก็เลยเอาตุ๊กตาตัวนี้วางไว้ข้างทางนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ขี่รถต่อไปกับน้องชาย
ครับ
พอผมตกใจมากๆเนี่ยมือไม้ผมจะสั่น
อืม
และตัวผมจะเกร็งแล้วผมจะขี่ผมจะขี่รถไม่เร็วเลยทีนี้
ครับครับ
ผมก็เหยียบประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยครับ
เออเดี๋ยวนะตอนตอนที่เห็นตุ๊กตาอยู่ใต้ท้องรถนี่คือไม่ได้เก็บอะไรใช่ไหมฮะก็คือขับไปต่อเลย
ครับเพราะ ไม่ได้เก็บครับก็คือพอรู้ตุ๊กตาปุ๊บผมก็วางไว้ข้างทางแล้วก็รีบขึ้นเพราะตรงนั้นมืดมากผมกลัวโจร
เออ อ๋อเออๆๆๆๆครับ
ครับผม ผมก็เลยขี่ไปต่อสักพักหนึ่ง ก็มีรถผ่านมาอยู่ดีรถก็กระพริบไฟสูงใส่
อืม อืม
พร้อมกับบีบแตร
ครับ
แป๊บแป๊บแล้วก็กระพริบไฟสูงใส่แล้วก็บีบแตร ผมก็คิดว่าเขาขอทางหรือเปล่า
อืม
เขาจะแซงหรือเปล่า ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับผมว่าเขาขอทางหรือเปล่าผมก็ชี้ซ้ายให้
อา
เขาก็ขับมาตีคู่ผม
ครับ
แล้วเขาก็ชี้ไปด้านหลังรถผม
โอ้ย
ชี้ไปด้านหลังผมก็ อะไรวะ
อืมอืม
ผมก็เลยมองหน้ากับน้องผมผมก็บอกเฮ้ย ไปดูดิ น้องชายผมชื่อตั้มนะครับ
ครับ
ผมก็บอกเอ้ยไปดูดิ น้องผมก็ไม่กล้าดู
อืม
มันก็เลยดูผ่านในกระจกมองหลังนะครับ
ครับ
กระจกตรงกลางรถมองหลัง มันบอกมันก็ไม่มีนะพี่
อืม
ผมก็เลยบอกไปดูหลังรถเลย ดูให้มันเห็นด้วยตาเลยว่ามันมีหรือเปล่ามันก็กลัว
ครับ ครับ
ผมก็ไม่กล้ามองแต่ผมขับรถอยู่ไงผมก็เลยบอกเออไปดูเลย
อืม
น้องผมไปดูก็ไม่มีอะไร
อืม
หลังรถ แต่รถทุกคันที่ขับผ่านผม จะบีบแตรและตบไฟสูงตลอด
อืม
จนผมโมโห ซึ่งผมก็เครียดกับเหตุการณ์ตรงนั้นแล้ว
ครับ
จนบีบแตรอยู่นั่นจนผมรู้สึกโมโหคันอื่นคันอื่นแล้วนะครับเนี่ย
อืม
ครับคันอื่นก็แซงไปแบบทุกคันผ่านมามันก็จะตบไฟสูงและบีบแตรจนมีอยู่คันนึงผมเปิดกระจกลงผมตะโกนไปเลย
ครับ
บอกพี่มีอะไรครับ
อ่า
บีบแตรที่จะสูงนั่นแหละเขาก็ขับมาตีคู่ผม
อ่า
ก็ไม่เร็วมากครับเขาก็เลยเปิดกระจกบอกแล้วตะโกนมาน้องน้อง เอาเด็กไว้ข้างหลังได้ไงมันอันตรายนะ
เหรอ
ไม่เอาเข้าไปในรถล่ะ
เออ
จังหวะนั้นผมพูดไม่ออกเลยพี่ผม
เออเออ
ยืนดึงแข็งปึ๊ก
เออ
แล้วผม ก็ปิดกระจกแล้วก็จากลากับรถคันนั้นไปเงียบๆแล้วผมก็มองหน้าน้องชายผม
เออ
ผมก็เลยบอกกับน้องว่าเอ้ย พี่ขับรถไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
เจอปั๊มพี่ขอแวะก่อนนะ
อืม
ขอไปล้างหน้าไปเข้าห้องน้ำไปหาอะไรกินให้มันสบายใจแล้วเราค่อยเดินทางกันต่อ
อือฮึ
ไปถึงช้าไม่เป็นไร
ครับ
ครับและทุกคันเนี่ยมันก็มักจะขับผ่านปุ๊บมันก็จะบีบแตรกับที่ไฟสูงตลอด จนผมมันรู้สึกสติมันจะแตกไปแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
จนผมเจอปั๊มผมก็เลยแวะเข้าปั๊มข้างทาง
ครับ
แล้วจังหวะผมก็กำลังลงรถนะครับผมก็ยืดเส้นยืดสาย
อืม
ผมก็จะไปเช็คของหลังรถว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับว่าของมันครบไหมอะไรอย่างเงี้ยขี่ไปเร็วๆมันจะปลิวอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ผมยืนดึ้งอยู่รถท้ายรถอยู่เกือบนาที
อืม
จน น้องชายผมมาสะกิด บอกพี่พี่พี่เป็นอะไรอ่ะทำไมไม่เข้าห้องน้ำ
อืม อืม
ผมเห็นตุ๊กตาตรงนั้นอยู่ท้ายรถผม
ฮะ
อยู่รวมกับสิ่งของตรงนั้นเลย
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เก็บขึ้นมา เดี๋ยวนะตอนนั้นตอนนั้นจำได้ว่าเราดึงออกมาจากใต้ท้องรถแล้ววางไว้ข้างทาง
ผมไม่ได้เก็บ ผม ใช่
แต่ตอนมาจอดปั๊มปุ๊บตุ๊กตาตัวนั้นมันมาอยู่หลังรถ
ผมดึงไว้ได้ อยู่ ใช่อยู่หลังรถผม
ว้า เหรอ
ผมคิดว่าคนละตัว
อ่า
ผมมองดีๆมันตัวเดียวกันเลย
เฮ้ย
ชุดเชิ้ตสภาพของตุ๊กตาความ เขินความกังอะไรยังไงมันก็เหมือนกันถ้าเกิดมันคนละตัวมันคงจะไม่เหมือนกันขนาดนี้
ครับ ครับ
แล้วเวลาอย่างนั้นใครจะมาแกล้ง
อืม
หลังจากนั้นผมห้องน้ำผมไม่เข้าผมลืมเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าผมไม่ล้างอะไรผมกินไม่ลง
อืม อืม
ผมเลยบอกให้น้องชายผมเนี่ยไปหยิบไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย
ครับ
เอาออกจากรถไปเลย
อืม
แล้วก็เอาไว้ไหนก็เอาไว้
อืม
ครับผมดูน้องชายผมเอาไว้ไหนผมเอาวางไว้ที่ปั๊มนั่นแหละครับแล้วผมก็ขับรถกับน้องชายผมซึ่งกินอะไรก็ไม่ลงทั้งคู่อ่ะ
ครับ
ขับต่อไปถึงวัดเลย
อืม
และระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีรถบีบแตรอย่างเงี้ยตลอด
อืม
จนผมไม่กล้าเปิดกระจกไปถามเขาแล้วว่าเจออะไรเพราะคงเจอคำตอบเหมือนเดิม
ครับ
ครับพอไปถึงวัดเช้า ผมลงจากรถมา
อืม
รถผมมันจะมีฝุ่นเกาะใช่ไหมครับพี่
ครับ
ก็ขับลุยมาตลอด มันจะมีมือเล็กๆครับ แตะบนหลังคาบ้างแตะกระจกหลังบ้าง
อืม
แตะ รถแตะใต้ท้ายกับท้ายกระบะครับ
เป็นรอยมือ
แตะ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 เป็นรอยมือเด็กเล็กๆมีทั้งรอยปาดรอยแตะอะไรเงี้ยเต็มท้ายรถหมดเลย
เออเออ อืม
จนผม ต้องให้หลวงพ่อผมมา ดูให้เลย
ครับ
เพราะผมไม่ไหวแล้วท่านก็คงบอกว่าผมคงจะไปทักเขาระหว่างทางหรือเปล่า
อืม
เขาเลยติดมาด้วย
อืม
ผมก็เลยถามหลวงพ่อว่าผมไปทักเขายังไง
ครับ
ซึ่งผมก็ขับมาดีๆ
ใช่
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าไปทักตอนเธอลงไปดูหรือเปล่า
อืม
เออคือชนปุ๊บแล้วลงไปดูอย่างนี้แสดงว่าเรารับรู้ว่าเขาอยู่มีตัวตน
เอาเหรออย่างนี้เรียกว่าการทักเหรอฮะ
ใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจนะพระท่านบอกมาอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
ครับแบบทำนองว่าถ้าเกิดชนแล้วมันผ่านไปอ่ะแต่คือเหตุการณ์อย่างนี้ชนใครๆก็ต้องลงไปดูใช่ไหมครับ
ครับใช่ถูกต้อง
ใช่ผมก็เลยต้องลงไปดูแต่เขาบอกอันนี้คงอาจจะเป็นการทักเขาก็เลยคิดว่าเราเห็นก็เลยเผื่อมาเกาะขอกุศลไปด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
กับน้องผมหรือเปล่า
ครับ
นะครับผมก็เลยทำบุญให้ยกใหญ่เลยทีนี้ เผื่อเขาไปเลย
อืม
ไหนๆก็น้องผมก็จะบวชแล้วก็เอาบวชบวชบวชเผื่อเขาไปบวชเผื่อเขาไปเลยแล้วกัน
ครับครับ
ครับผม
เฮ้ยมันน่าแปลกมากเลยนะคือ ตุ๊กตามันมันมันมีความเป็นมายังไงมันมาได้ยังไงมีใครเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ้างไหม
ก็ ครับก็พอผมหลังจากว่าน้องชายผมก็บวชอยู่ที่นั่นประมาณสิบห้าวันนะครับแล้วสิบห้าวันจะมาบวชจะมาจำอยู่ที่กรุงเทพ
อืม อืม
เพื่อว่าให้ทางพ่อแม่ผมใส่บาตรได้สะดวกหน่อย
ครับ
ผมก็กลับมารับอีกทีหนึ่งแล้วผมก็ขับเส้นทางเดิมนั่นแหละนั้นผมขับขับกลางวันแล้วล่ะ
อืม อืม
ผมก็ขับสำรวจไปเรื่อยรู้สึกผมเห็นตรงนั้นนะครับตรงนั้นผมชนอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นศาลเพียงตาเล็กๆแล้วก็มีของเล่นวางเต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่เป็นของเล่นเด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือน เหมือนอะไรเด็กคนตายอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณเนี้ยครับแต่ผมก็ไม่ได้ถามต่อนะเพราะผมก็ไม่อยากจะนึกถึงเหตุการณ์ในนั้นแล้วอะ
อ๋อมีเหมือนกับของเล่นเด็กนะวางอยู่ข้างทาง
ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนศาลเลยนะครับ
เออ เออเออ
เป็นศาลเพียงตาบ้านเปล่าๆแต่ไม่มีอะไรเลยข้างในแต่ก็มีเหมือนเครื่องเซ่นบูชาอะไรอยู่
ครับ เออ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นมันอาจจะเคยมีอุบัติเหตุหรือมีอะไรอยู่ตรงบริเวณนั้น
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ ที่สำคัญคือ โอ้โห มันนึกไปถึงหนังเลยนะตุ๊กตามัน
เป็น
มันตามมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือมันเป็นเป็นอะไรที่ผมไม่คิดผมจะมาเจออะไรอย่างเนี้ย
เออเออเออ
ผมคิดว่าเต็มที่ก็ผีก็มาเป็นหลอกเป็นควัน
เออ
เต็มที่ก็มาอำแค่นี้ทำให้หลอน
ครับ ครับ
แต่นี่มันตามมาอย่างนี้เลยเหรอครับ
เออนี่มันตุ๊กตาเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยนะชักกี้อย่างเงี้ยอ่ะอ่าตุ๊กตาผีอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โห
แอนนาเบลอย่างเงี้ย เออนี่คือ
ทำให้ผมเกลียดตุ๊กตาไปเลย
ขนาดตามขึ้นมาบนรถเลยอ่ะเดี๋ยวนะคือพอพอไปจอดที่ปั๊มเสร็จปุ๊บก็ให้อ่าน้องชายใช่ไหมฮะเอาเอาตุ๊กตาลงลงจากรถ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาทิ้งไว้ที่ปั๊มนั่นแหละ
ใช่
เอาทิ้งไว้ตรงไหนอ่ะ
ใช่ ก็วางไว้ตรงข้างๆห้องน้ำเหมือนสวนอะไรพวกนี้แหละครับ
หรอ
มันเป็นเหมือนแบบเป็นสวนหย่อมเล็กๆเนี่ยครับ
เออ เออเออแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นเลย
ก็บอกให้วางไว้ตรงไหนก็ได้ ใช่ครับแล้วผมก็รีบขับออกไปเลย
ครับ แต่โชคดีนะคือไปถึงวัดแล้วเนี่ย เขาไม่อยู่บนหลังรถกระบะอีก โอ้ถ้าอยู่อีกทีนึงไม่ไม่ไหวอะนะ
โอ้โห
โอ้
ใช่ครับแต่ก็
โอ้
หลังจากมาตุ๊กตาแต่เขาก็รถเขาก็ยังบีบแตรตลอดทางเลยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขามากับตุ๊กตาแล้วเขาอยู่บนรถผมแล้ว
เออไอเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยจริงๆนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะคือเป็นเป็นเป็นถึงขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืมจะบอกว่าเป็นผีตุ๊กตาอย่างเงี้ยมันก็อืม
เพราะ ส่วนใหญ่ผมก็เจอแต่เขาเออถ้ารถมือสองอย่างเงี้ยผมก็เคยเจอมาบ้าง
อืม
แต่คือถ้าเกิดเราต่างคนต่างอยู่กันให้คุณกันนะครับก็มีนะ
ครับ เออ
ใช่คนรู้จักกันแต่ถ้าเกิดไอ้ตามแบบจองล้างจองผลาญอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็น
เออ ครับ
ผมเรื่องเล่าอะไรผมก็ผมนึกถึงหนังเลยอ่ะแล้วผมกลายเป็นคนเกลียดตุ๊กตาไปโดยปริยายไปเลย
เออ ใช่มันมีแต่ในหนังไงและอย่างคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราบิ้วน้องเราเยอะไปหรือเปล่าบนรถ ใช่ไหมกำลังขับรถมาเออบิ้วว่าเนี่ยโดนจะเนี่ยจะบวชนะจะโดนอย่างงู้นอย่างนี้นะผีชอบนะบวชใหม่ๆเนี่ย
นิ้วน้องเหรอครับ
บิ้วเยอะไปหรือเปล่าเออหรือว่าเขาอาจจะรับรู้ตรงนี้มาอ๋อบิ้วเยอะใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เลยแต่มาแรงไง
อ๋อ หรือเขาว่า หรือเขาว่าแบบตามบุญน้องผมมาด้วยหรือเปล่าเพราะน้องผมเขาก็จะบวชด้วยพระใหม่ด้วย
เออ ครับ ครับ เออแต่มาแรงไง
ครับก็เลยตามมาเอาบุญหรือเปล่า
มาแบบโอ้โห
แล้ว ให้เห็นกันเลยอ่ะ
ก็ใช่ดิมาเป็นตัวตุ๊กตาดูเอาจริงๆนะคือ มันเหลือเชื่อ <laughs> มันเหลือเชื่อมาก
ผมยังไม่เชื่อตาตัวเองเลยเนี่ยผมเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่ค่อยเชื่อผม
เออเออเออ ครับ
แต่ผมอยากให้เขามาเจอกับตัวซึ่งผมเป็นคนก็ไม่ค่อยกลัวผีในเรื่องอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เจอมาเยอะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้กลัวแต่เหตุการณ์นี้ทำผมสั่นเลย
เออ ฮะ เออเดี๋ยวนะฮะทุกวันนี้เส้นเส้นนี้เนี่ยอันนี้ผมถามก่อนว่ามันเป็นเส้นเส้นหลักหรือว่าเส้นรอง
เส้นหลักครับ
เป็นเส้นหลักจากกรุงเทพไปตากไปไปจังหวัดตากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าตรงบริเวณศาลนี้ก็น่าจะยังอยู่ดิ
นี่ผมไม่แน่ใจนะสี่ห้าปีแล้ว
อืม เออคือศาลพวกนี้ส่วนมากจะอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นศาลแบบถ้ามีของอะไรวางอย่างนี้ด้วยอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครเข้าไปกล้ายุ่งไม่ค่อยมีใครเข้าไปกล้าทำอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออมันอยู่มันอยู่ช่วงช่วงช่วงไหนอ่ะ
เพราะมันวาง มันวาง อะไรนะครับ
มันอยู่ช่วงไหนจำได้ป่ะ
มันมืดมากมันรู้สึกช่วงเพชร แต่เส้นเพชรบุรีเส้นเข้าเพชรบุรีเนี่ยเข้าจังหวัดตาไอสิงห์บุรีเนี่ยครับ
เฮ้ยเพชรบุรีมันอยู่
ไอ้กำแพงเพชรเข้ากำแพงเพชรกำแพงเพชรอ่าเส้นกำแพงเพชรเข้าสู่สิงห์บุรี
อ๋อ กำแพงเพชร อ่า ไม่ไม่ตอนแรกตอนที่เราขับมาดูอีกทีตอนกลางวันนะฮะ
อ่าใช่ครับ ครับ
อ่าพอ
มันจะอยู่หลืบๆในพงหญ้านิดๆซึ่งตรงนั้นน่ะผมจะขับช้ามาก
อื มอืมก็คือเป็นเส้นระหว่าง
ใช่
อ่ากำแพงเพชร
อ่าใช่เข้าสู่
อ่าสิงห์สิงห์สิงห์บุรีกำแพงเพชร
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะไอ้สิงห์บุรีสิงห์บุรีถึงก่อนกำแพงเพชรใช่ไหม
เส้นนั้นเลย
ถ้ามาจากกรุงเทพใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่ต้องเป็นสิงห์บุรีมุ่งหน้าไปกำแพงเพชร
ผมก็ไม่แน่ใจนะ ครับผม ใช่แล้วเข้าตาก
แล้วเข้าตากอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าไปสู่กำแพงเพชรเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อไปตากถูกไหมฮะ
ใช่
อ่าโอเคโอเคนะฮะก็เป็นเส้นนั้นแหละมาอยู่ที่ว่าใครจะเจอหรือไม่เจอเพราะว่าเป็นเส้นยาวอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเส้นยาวตรงตลอดแล้วพอคืนมันมืดมากแปลกนะตรงนั้นมันมันไม่มีไฟอ่ะ
โอ้ ครับ ครับ โอ้มัน
เฉพาะตรงนั้นเลย
อ๋อเป็นเป็นแค่เฉพาะตรงนั้นด้วย
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนต้นไม้มันอบโอบขึ้นมาครับเป็นซุ้มๆขึ้นมาเลย
อืม อืมอืมอืม นะแต่เส้นต่างจังหวัด
ซึ่งตอนนี้เป็นไงบ้างก็ไม่แน่ใจครับผมใช่
ส่วนใหญ่นะเส้นต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะมีไฟแค่เฉพาะที่เป็นเขตชุมชน แต่ถ้าเป็นแบบเส้นป่าๆเลยอ่ะอืมมืดตึบครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับแล้วตรงนั้นบ้านแบบจะห่างกันเป็นโอ้โหใช้คำว่าเป็นกิโลเลยครับเจอบ้านที่หนึ่งเจอบ้านที่หนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้ อืมอืม ครับครับ
ครับ
โอ้นะฮะอ่ะได้ฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นณครั้งหนึ่งที่เคยไปส่งน้องไปบวชที่จังหวัดตากนะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคได้ครับผมยังไงขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ฟังเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นดีนะคุณผู้ฟังคือมันนึกถึงหนังอะ เราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้แต่ในหนังเท่านั้นเอาแบบละครไทยก็ได้อะอย่างอย่างตุ๊กตาอย่างเงี้ย ที่เป็นเพลงตุ๊กตาจ๋านะครับ ถ้าเป็นหนังฝรั่งแบบผี เอาแบบว่าโหดๆต้นๆเลยก็ต้องเป็นแนวชักกี้ หลังๆนี่ก็ต้องยกให้แอนนาเบล แล้วก็อีกอันหนึ่ง The Boy The Boy ที่เป็นหนังเกี่ยวกับแนวผีๆตุ๊กตาอย่างเงี้ยนะครับ The Boy นี่ก็เป็นตุ๊กตาผู้ชาย